ก็เจริญพรช่วงปวดหลังมากๆนี่ก็จะไปหาคุณโยมหมอสมุนไพรนะโยมก็ใช้พืชตระกูลร้อนๆทั้งหลายนะเช่นหัวไพรเป็นต้นเนี่ยสับละเอียดแล้วก็โปะไปบนหลังโรยการบูรลงไป แล้วก็ใช้ไฟเผากันเลยทีเดียวนะเรียกว่าเป็นการประคบร้อนแต่เป็นการประคบใช้หลักการเดียวกันแต่ว่าร้อนจัดมากกว่า นะซึ่งก็เป็นภูมิปัญญาโบราณทั้งหลังทั้งท้องเนี่ยเส้นหย่อนแม้แต่อาการกระดูกทับเส้นนี่ก็ยังถือว่าดีได้เลยทีเดียว ซึ่งก็ทำให้นึกถึงหลักการปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ว่าเราก็หวังจะเผากิเลสแต่ถ้าเผาแบบร้อนเกินคือตึงเกินไปหรือหย่อนเกินไป ก็ไม่ได้เป็นทฤษฎีของทางสายกลาง ดังนั้นการทำให้พอดีพอดีเหมือนหลักการประคบเนี่ยพอร้อนได้ที่หมอก็จะดับไฟนะแล้วก็ใช้ผ้าปิดทับนอนคว่ำไว้นานสักพักหนึ่ง ก็เส้นก็จะหย่อนมากดังนั้นทำอะไรหวังจะเผากิเลสให้ไหม้สุดท้ายถ้าตึงเกินไปเราก็ไหม้เกรียมเสียเองดังนั้นธรรมะกับการรักษาโรคแบบแผนโบราณเจริญพร